โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมดอกกุหลาบนะครับผม จะเป็นดอกกุหลาบสามารถ E ได้นะผม status Hit Attack 175นะผม Crit Rate 10นะผม SP 1000 แล้วก็ Hit Attack ไม่ใช่ดิ Hit Def นะครับผม180 Special Attack 175 แล้วก็ Crit Rate ไอ้ไม่ใช่ Crit Damage นะครับผม 7.5 นะครับผม เป็นสามารถ E ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปลงซับให้ดูนะครับผมลงโดยใช้ตัวไก่3ตัวนะโอเค พนันไปเลยฮะ ดูกันว่า E set มันจะมีก็เป็นวันอัปเดต patch ของวาเลนไทน์นะครับผม นี่ทีมงานก็เลยเอาดอกกุหลาบสามารถ E ได้นะผมช่อดอกกุหลาบนะปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเท่ นี่เป็นไงล่ะ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้กว้างมากนะครับผม แต่ว่าสำหรับผมมองว่าแค่เท่อะ ปุ๊บปัดตุ๊บตุ๊บ มันอารมณ์ประมาณลิงปะประมาณลิงปะแต่ว่าแค่ ไม่กว้างเท่าลิงปะ อย่างเงี้ยกดยาไปเลยฮะรีวิว E นะฮะ E ปังปังปัง มันฟาดเลย2 step ปะฟาด2ครั้ง ซ้ายขวา1 2ฟาด2ครั้ง ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บเหมือนข้างหลังจะไม่โดนนะครับมันจะโดนแค่ข้างหน้านะครับ ข้างๆก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับผมค่อนข้างที่จะแคบมากๆเลยนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวเราลองเอาไป PVP ดูนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลอง E ดูนะ ปุ๊บปุ๊บ ข้างๆมันไม่โดนนะครับข้างๆมันไม่โดนนะ ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเท่ฟาดแล้วมันกระเด้งนะ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวว่า มาดูตรงนี้นะฮะว่ามันจะกว้างแค่ไหนนะครับ เรามา E ไอ้มอน อาหารมดกันปุ้งปุ้ง ประมาณ4ตัวประมาณ4ช่องปุ๊บปุ๊บ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกว้างนะครับเล่นยาก แต่ว่ามันค่อนข้างเหมือนมันจะล็อกมอนปะเหมือนมันจะล็อกมอนนิดนึงนะ เฮ้ยแต่เฟี้ยวว่า ปุ๊บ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  เราเล่นให้มันจบเลยนะครับปุ๊บ ปั๊บปั๊บฟาดฟาดฟาดหน้าไป ฟาดน้องฟาดหน้าไปนะ ฉันจะเอาดอกไม้ไปขอเธออะไรอ่ะไม่ใช่ละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับผม ใครที่มีความรักอยู่ก็ดูแลให้ดีๆนะครับผม ปั๊บปั๊บ อะไรกับเกมวะเนี่ยเอ้ยไม่เกี่ยวเนี่ย <laughs> ด็อกเตอร์หรอ ปังปัง มันล็อกมอนนะเราขอแค่เรามี mana นะครับผมขอแค่เรามี SP นะแล้วก็ ยืน E ไปเลยฮะยืน E แล้วก็ E ฟาดฟาดไปเลย เดี๋ยวผมทำให้ดู เดินมาแล้วก็ E ปึ้งปึ้งแล้วก็ปึ้งปึ้งนี่ ไม่ต้องเดินนะครับผมแล้วกด E ไปเลย แล้วผมลองเอาไปลงเกฟ3ดีกว่าไปลงเกฟ3เกฟ4ผมไม่น่าไหวนะผม status ผม ไม่ได้เยอะครับ ปึ้งปึ้งแล้วเราก็ E ไปเลยปึ้งปึ้ง E ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งเฮ้ยมันต้องเดินหาโคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าว เฟี้ยวโคตรฟ้าว มาดูบอสกันว่ามันจะ E กี่ที มัน E ครั้งเดียวแหละแต่มันฟาด2ทีไง damage มันอาจจะไม่ได้เยอะนะ เหมือนอารมณ์ประมาณกองกอยหรือเปล่า เราฟาดไปเลยปึ้งปึ้ง เฮ้ย โอ้แรงอยู่หน้าแรงอยู่เด้อ แรงดิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่ว่ะ ปังปังฟาด2ครั้งโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กหมูเราน่าจะเดินไปนิดนึงปะ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวกดยาไว้ก่อน เดินไปนิดนึงแล้วก็กด E ปังปังเฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวเฮ้ยมันเฟี้ยวฟ้าวว่ะ ฟืบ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  ฟืบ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  ปึ๊บปึ๊บปึ้ง เราเอาไปลองไปลงเกฟ3ดูครับ โอเคครับส่วนตอนนี้เราก็มาอยู่ทางให้อยู่ที่ดันเกฟ3นะผมอยู่หน้าเกฟ3นะมาแต่เราเข้าดันไปแล้วผมว่าจะเป็นยังไงนะผม ปึ๊บ มาด่านแรกนะครับเดินมา ปังปัง ปังปัง ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเพราะว่า E มัน E ไปข้างหน้านะผมมัน E อยู่ข้างหน้านะ ตรงนี้ E ไปเลย ปังปังแล้วก็ล็อกมอนเนาะก็ E รัวๆเลยฮะกดยาอะไร E รัวๆไปเลย ค่อนข้างที่จะเปลืองมานานะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มานามันก็ไม่ได้แพงเนาะ ปังปัง ปังปัง ปังปังเฮ้ยมันเท่ว่ะ เนี่ยมันเฟี้ยวว่ะ ก็แค่แบบ ยืนแล้วก็ E นะ ตรงนี้ผมขอเตะไปก่อนปึ๊บ ปังปัง ปังปัง ปังปังเฮ้ย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแนวระยะ E ยังไงอ่ะน่าจะไปข้างหน้าปะอารมณ์เหมือน อะไรนะเหมือน ซามูไรอ่ะเหมือนซามูไรแต่ว่าเร็วกว่าซามูไรซามูไรไอไม่ใช่ของ อันนี้นะ ไม่ใช่ของวอนะซามูไรทำอันเดิมอ่ะปึ้งปึ้งเห็นปะ มันเร็วนะตุ๊บตุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวว่ะ ต้องลองเอาไป PVP ดูแล้วไม่รู้ว่าจะมีคน PVP หรือเปล่านะ ปึ๊บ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  ปาดปังปัง ปังปัง เว้ย เตะไปแล้วกันครับผม อ่ะมันจะทันหรือเปล่าวะมันจะ E บอสได้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เลยนะ โอ้โห1 นาทีกว่าแล้วยังไม่ถึงบอสเลย ปัง กดยากด E กด E กด E กดยาเฮ้ยยาไม่ติด E ต้องแบบนั้นต้องแบบนั้น โอ้1 นาที 20 วิแล้วว่า ไม่ถึงบอสนะยังไม่ถึงบอสนะจะทันหรือเปล่าวะ ปังปัง ปังหรือผมเล่นไม่เป็นเองวะ ผมเล่นไม่เป็นเองวะ อีก 20 วิทันไหมเนี่ย โอเคตอนนี้เรามาถึงด่านบอสแล้วนะครับผม มาดูว่า e บอสเป็นยังไงเนี่ยครับผมเป็นยังไงเนี่ย กดยาไว้ก่อน <laughs> กดยาไว้ก่อนนะกดยาไว้ก่อนกดยาไว้ก่อน ต้องรอจังหวะ E เหมือนทำอะไรหรือเปล่า ปัดปังปังเฮ้ยเกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบตาย damage ผมไม่พอเฮ้ยแต่ว่าได้นะผมทันนะครับผม ทันนะทันไหมทันครับผมทันเกือบไม่ทันโอ้ อะไรวะเนี่ยเกือบไม่ทัน เฮ้ย เมื่อกี้ E พลาดนะ แต่ว่ามันเหลืออีกนิดเดียว damage ผมไม่พอ ถ้าตีขึ้นประมาณบวก7น่าจะพอนะน่าจะพอ เกือบเป็นรอดแล้วมั้งเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ห้อง PVP นะครับผมไป เริ่มกันเลยนะครับผมมาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับผม มาดีครับมาดีครับ นี่ฟาดเป็นไงล่ะฟาดตาแตกเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะฟาดโดนฟาดเฮ้ย น้องกดคิวไปตายฮะ เฮ้ยโดนฟาดคืนอะไรวะเนี่ยมากดเลยดิ ตรงไทยก็มาเหรอ มาดีมาดี เฮ้ยโอ้โหกดคิวไม่ทันไอ้ เฮ้ย โอ้โหน้องเอ็ง มาดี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 กดคิวไปเดี๋ยว มาดีมาดีเตะมาดี มาดีมาดี มาดี เฮ้ยชุบเฮ้ยโดนฟันโอ้โหเรียบร้อย พี่เก็บมานาแป๊บนึงน้องเก็บมานาแป๊บนึงน้อง โอ้โหโดนอี เฮ้ยไม่โดนใครโอ้โห ไม่โดนอะไรวะ ไอ้ซอนเฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย ดี โอ้โหเราไปอีพลาดอีพลาดเราอีพลาด มาดิ เฮ้ย ปังปังเป็นไงล่ะโดนโดน นี่หลบหลบไปก่อน โอ้โหมันกด E ทัน ไปชุบไปชุบ ไปชุบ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  ไอ้น้องพอเหอะพอเหอะอย่าเตะตูดพี่ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ย อีก1 นาที เฮ้ยมันฟาดไม่โดนใครเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่โดนใครเลย เฮ้ยเบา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 เฮ้ยเบาเบาน้องเบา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  โอ้โดนทีมว่ะ ปึ๊บ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับถามว่า เอาไปลงดันดีกว่าเอาไปลงดันก็ยากนี่เห็นปะนอนอยู่มันก็ไม่โดนเห็นปะเมื่อกี้ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ ปังปังฟาดกระเด็น ฟาดดูดมานาเป็นหนึ่งที เฮ้ยกดคิวอีเกือบตาย เอาลูกกันทำไมโดนฟาดดิครับน้องรออะไรอ่ะ เฮ้ยไปไหนมานี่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 แล้วกดฟาดไปครับหนึ่งทีแค่นั้นแหละโอ้โหแพ้อะไรวะในที่หนึ่งจะแพ้ โอเคครับผมท่านผู้ชมการรีวิว หลังดอกกุหลาบ E ได้นะผมก็ประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม